เกษตรบ้านๆสวนแมกไม้มนตราต้นไม้นานาพันธุ์
สวนแมกไม้มนตราต้นไม้นานาพันธุ์
เกษตรบ้านๆ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราพามาชม พัดนางชี ว่านพัดนางชี พัดยายชี หรือมือพระนารายณ์ค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะนิยมเรียกพัดนางชีมากกว่าค่ะ พัดนางชีเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุสามารถอยู่ได้หลายปีทีเดียวค่ะ จะมีลำต้นเป็นข้อปล้องสั้นๆนะคะ มีลักษณะอวบน้ำ ทอดเลื้อยไปตามพื้นดินค่ะ มีใบเป็นใบเดี่ยวค่ะ โดยจะออกเรียงสลับในระนาบเดียวกัน ถ้าดูดีๆก็คล้ายพัดเลยนะคะ มีใบหนาคล้ายแผ่นหนังเลยนะคะ มีสีเขียวสดค่ะ ในส่วนของบริเวณปลายใบก็มักจะอ่อนโค้งลง ตรงกาบใบนะคะจะเป็นช่องค่ะ เพื่อเก็บน้ำและรักษาความชุ่มชื้นให้กับต้นค่ะ และในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่พัดนางชีกำลังออกดอกพอดีเลยค่ะ เรามาชมดอกของพัดนางชีกันค่ะ สำหรับการออกดอกนะคะ ก็จะออกดอกเป็นช่อกระจะ ออกดอกที่ปลายยอดนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะชูสูงขึ้น ดอกจริงก็มีขนาดเล็กค่ะ มีสีขาวนวล สามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปีค่ะ ได้เห็นดอกพัดนางชีแล้วก็ดูสวยไปอีกแบบนะคะ สำหรับการขยายพันธุ์ค่ะ เราก็จะสามารถขยายพันธุ์ได้โดยการปักชำ โดยจะมีไหลต้นลูกนะคะ แยกออกมาจากต้นแม่ค่ะ แล้วเราก็นำมาชำ หรือเราจะใช้กิ่งแก่ก็ได้นะคะ นำมาตัดเป็นท่อนๆ นำไปปักชำในดินที่เตรียมไว้ค่ะ ดินที่นำมาใช้ปลูกก็ควรจะเป็นดินร่วนนะคะ และก็ควรที่จะมีอินทรีย์วัตถุลงไปด้วยนะคะ ผสมกับดิน พัดนางชีเป็นไม้ที่ต้องการแสงแดดบ้างปานกลางนะคะ หรือเราก็ควรปลูกไว้ในร่มรำไรก็ได้ค่ะ จะสามารถเจริญเติบโตได้เร็วค่ะ การนำไปใช้ประโยชน์นะคะ ก็เห็นกันอยู่แล้วว่า ลักษณะใบมีลักษณะคล้ายพัดเลยนะคะ ก็ควรที่จะนำไปปลูกประดับนะคะ วางประดับอาคาร บ้านเรือน ปลูกประดับสวน หรือจะปลูกเป็นไม้กระถางก็ได้เช่นกันนะคะ ที่เหมาะเลยก็ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ปลูกเป็นไม้คุมดินได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และยังมีสรรพคุณทางยาด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีในส่วนของด้านความเชื่อนะคะว่าพัดนางชีจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้หายไปค่ะ ก็เรียกได้ว่าพัดนางชีหรือว่านพัดนางชีนะคะ นอกจากจะมีหลายชื่อให้เรียกแล้ว ชื่อที่เป็นมงคลนะคะ ก็ยังมีลักษณะลำต้นที่สวยงามค่ะ ดอกก็สวยอีกด้วยนะคะ คลิปนี้เกษตรบ้านๆก็นำอีกหนึ่งไม้ประดับสวยๆนะคะ มาฝากกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เกษตรบ้านๆลาไปก่อน สวัสดีค่ะ